ตามที่อธิบายไปแล้วนะครับว่าเป็นบ้านที่มีโครงสร้างแข็งแรงมั่นคงนะครับด้วยระบบโครงสร้าง
ค่ะ อืมค่ะ
modular แล้วนะครับ
ค่ะ
ยังเป็นบ้านที่อยู่สบายนะครับเพราะว่ามีการซีลอย่างดีนะครับนอกจากเย็นแล้วนะครับก็ยังสามารถป้องกันเรื่องฝุ่นได้ด้วยนะครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
และยังมีระบบไหลเวียนอากาศทำให้เรามีอากาศบริสุทธิ์นะครับที่ไม่มีฝุ่นเข้ามาถ่ายเทในบ้านได้ตลอดเวลาอยู่แล้วสุขภาพดีนะครับแล้วทั้งหมดนี้เนี่ยก็มั่นใจได้เพราะว่าเรามีบริการหลังการขายนะครับดูแลลูกค้าอย่างตลอดด้วยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะถ้าท่านผู้ชมสนใจนะคะก็ติดต่อได้เลยนะคะ
ได้ครับ
เอส ซี จี Harm
ก็ขอเชิญชมที่บูธนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในงานนะครับแล้วก็ถ้าสนใจอยากจะโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ
เบอร์ ศูนย์สอง นะครับห้าแปดหก
ค่ะ
หนึ่งสองห้าสาม นะครับ
ค่ะก็ติดตามผลงานของ เอส ซี จี Harm กันต่อไปนะคะว่าจะพัฒนาเทคโนโลยียังไงวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีท่านผู้ชมคะแล้วเดี๋ยวดิฉันจะพาไปชมบูธอื่นๆต่อภายในงาน
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
Home Buyer Expo สองพันสิบ ค่ะท่านผู้ชมคะสองฝั่งของดิฉันเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของธนาคารสถาบันการเงินนะคะที่จะมีทั้งทรัพย์สินและในเรื่องของสินเชื่อนะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยเราไปชมผู้ประกอบการรายอื่นๆที่ดิฉันไม่ได้เข้าไปพูดคุยกับเขาแล้วกันนะคะเชิญชมค่ะท่านผู้ชมคะดิฉันก็พาชมมาหลากหลายรูปแบบของงาน Home Buyer Expo แล้วนะคะค่ะเรามาชมอีกรูปแบบหนึ่งของงานนะคะที่มีความผสมผสานกันภายในบ้านนะคะคือตัวซิงค์ตัวครัวนะคะซึ่งดิฉันอยากจะเข้าไปคุยแล้วนะคะว่ารูปแบบที่มันมีหลากหลายรูปแบบเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะสวัสดีค่ะค่ะท่านผู้ชมคะดิฉันจะได้พูดคุยกับคุณประมวลทิพย์ธรรมนะคะอยู่ฝ่ายโครงการของบริษัท The Signature Brand จำกัดนะคะ
ครับผม
พี่คะอยากจะให้เล่านิดนึงว่าเอ๊ะของบริษัทเราของ The Signature เนี่ยนะคะทำอะไรบ้างเห็นดิฉันเห็นมีหลายแบบเหลือเกินมีทั้งซิงค์มีทั้ง
ครับ ก็บริษัทเป็น อ่า อ่า เป็นผู้จำหน่ายนะฮะ แบรนด์ชั้นนำจากอิตาลีนะฮะ
ค่ะ อ๋อมาจากนำเข้ามาจากต่างประเทศเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับสินค้าของเรานำเข้ามาจากอิตาลีนะฮะอย่างเช่นแบรนด์ที่
อืม
อ่า นำมาโปรโมชั่นในงานนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็จะมีแบรนด์ อ่า ของ Krem Gas
อืม
ฮะเกรมแก๊สก็เป็นแบรนด์ใหม่ล่าสุดที่เราเพิ่งเปิดตัวที่ อาร์ ซี ดี Kitchen เมื่อวันที่ อ่า แปด สิงหาคมกรกฎาคมที่ผ่านมานะฮะ
อ๋อค่ะเดือนกรกฎาคม
ใช่ฮะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีแบรนด์ที่สำคัญที่สุดในงานนี้เลยนะฮะคือแบรนด์เทคโนแก๊ส
ค่ะ อืม
นะฮะซึ่งวันนี้เรานำสินค้าโปรโมชั่นดีๆมาร่วมกับทางงาน
ค่ะ
Home Buyer Expo สองพันสิบ ด้วย
เหรอคะ
นะฮะก็คือเรามอบสิทธิพิเศษให้กับลูกค้าที่จองบ้านภายในงานนี้ฮะ
อืมค่ะ
ครับก็คืออ่าลูกค้าที่จองบ้านภายในงานนี้เนี่ยเรามีมอบ gift voucher ให้ลูกค้าอ่าส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
สำหรับทุกท่านเลยฮะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอคะอ๋อ
ใช่ครับ
อย่างนี้ถ้าเกิดลูกค้าเขาสนใจก็คือมามาชมว่าเรามีซิงค์หลากหลายรูปแบบสนใจซื้อก็จะให้
ใช่ครับ
ลดให้เลย
ใช่ครับก็คือลูกค้าสามารถเอา gift voucher เนี่ยมาที่บูธได้เลยหรือถ้าลูกค้ายังไม่สะดวกคือเพิ่งจองบ้านใช่ไหมฮะครับก็
ค่ะ ค่ะ
gift voucher ตัวเนี้ยมีระยะเวลาถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนปี ห้าสี่ฮะ
โอ้ปีหน้าเลยอืม
ใช่ฮะ ครับให้ลูกค้าได้ถึงปีหน้า
ค่ะเผื่อบ้านยังไม่เสร็จนะคะ
ใช่ครับผมครับ
ค่ะ อย่างนี้นี่ถ้าหากว่าลูกค้าสนใจเนี่ย พอจะแนะนำได้ไหมคะว่าซิงค์แต่ละประเภทเนี่ยของเราเนี่ยมีจุดเด่นยังไงบ้างอะค่ะ
ได้ครับก็คือในเรื่องของซิงค์เนี่ยตลาดซิงค์เนี่ยจะมีสองประเภทหลักๆนะฮะก็คือซิงค์
ค่ะ อะฮะ
top mount ก็คือซิงค์ที่อยู่บนเคาน์เตอร์
ค่ะ อ๋อที่วาง
นะฮะแล้ว ใช่ฮะครับคือวางบนเคาน์เตอร์นะฮะเคาน์เตอร์อย่างเช่นมีหินเทียมแกรนิตหรือ
ประกอบ ค่ะ
top post อะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ อืม
ครับแล้วก็มีซิงค์อีกแบบหนึ่งคือ under mount นะฮะคือใต้เคาน์เตอร์
อ๋อค่ะ
นะฮะส่วนใหญ่ top ก็จะเป็นพวกแกรนิตหรือหินเทียมซะส่วนใหญ่นะฮะ
อืม ค่ะ
ครับผม
แล้วอย่างนี้ที่โชว์นี้เขาเรียกอะไรคะ
อันนี้เป็น top mount ฮะใช่ฮะครับตัวนี้จะเป็นจุดเด่นเลยฮะของบริษัทเป็นสินค้า
เป็น top mount นะคะ ค่ะ
best seller
อืม ทำจากอะไรคะ
นะฮะตัวนี้เป็นสเตนเลสเกรดสามศูนย์สี่
สเตนเลส อืม
นะฮะ
พี่ประมวลคะ ซิงค์สองประเภทนี้ต่างกันยังไงคะ มีเนื้อทรายกับ
ขัดเคลือบเงาฮะใช่ครับก็คือข้อดีของซิงค์ที่เป็นเนื้อทรายเนี่ยนะฮะคือเวลาเราล้างของมีคมใช่ไหมฮะซึ่งการล้างภาชล้างจานในชีวิตประจำวันเนี่ยจะหนีไม่พ้นอย่างเช่นมีด
อย่างมันอ๋อค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะค่ะ
ส้อมใช่ไหมฮะครับซึ่งถ้าซิงค์ที่เป็นขัดเคลือบมันเนี่ยมันจะเป็นรอย
อืม อ๋อ เป็นรอยขีดข่วน
นะฮะเป็นรอยขีดขีดได้เห็นได้ชัดเจนแต่ถ้าซิงค์ที่เป็นตัวเนื้อทรายเนี่ยซึ่งจะซ่อนรอยนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับผม
ราคาต่างกันไหมคะ
ราคาก็จริงๆแล้วของเทคโนแก๊สเนี่ยซิงค์เนี่ยราคาไม่สูงกันมาก
อืม
นะฮะถ้าอย่างตัวเป็นเนื้อทรายเนี่ยราคาก็จะเริ่มต้นที่ แปดพัน กว่าบาทขึ้นไปนะฮะครับผม
ค่ะ แล้วอย่างขัดเงา
ขัดเงาก็ราคาจะเริ่มต้นที่ตั้งแต่หนึ่งหลุมนะฮะอย่างเช่น
นะคะ
ห้าพัน กว่าบาท
ค่ะ
ถึง หนึ่งหมื่น กว่าบาทนะฮะราคามีให้ลูกค้าเลือกแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
นอกจากตัวซิงค์แล้วเนี่ย ดิฉันก็จะเห็นมีเตาไมโครเวฟ มีเตาอบ มีเครื่องดูดควันอีกเยอะแยะเลยนะคะ
ใช่ครับก็ยังมีสินค้าอีกมากมายที่ให้ลูกค้าเลือกในงานนี้นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าลูกค้ามาดูในงานนี้ไม่ทันนี้จะติดต่อ คุณประมวลได้ไงคะ
ก็ บริษัทมีสำนักงานใหญ่ Head Office โชว์รูมอยู่ที่
ค่ะ
เหม่งจ๋ายนะฮะถนนประชาอุทิศห้วยขวางนะฮะเปิดทุกวันนะฮะตั้งแต่
ค่ะ
เก้านาฬิกาถึงหนึ่งทุ่ม
ค่ะ
นะฮะไม่เว้นวันหยุดราชการนะฮะ
ค่ะ ใครสนใจก็ไปติดต่อได้นะคะ ต้องขอบพระคุณมากเลยนะคะค่ะ
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราคงต้องพักกันสักครู่นะคะท่านผู้ชมคะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงตรวจดวงดูฮวงจุ้ยค่ะ
A-Space สุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด เสร็จสมบูรณ์พร้อมใช้ชีวิต ในคอนโดบรรยากาศ ห้า ดาว แต่ราคาแค่ล้านเดียว พร้อมไลฟ์สไตล์ที่คาดไม่ถึง ดีไซน์และฟังก์ชันสำหรับคนรุ่นใหม่ สวนสไตล์ urban park พร้อมลู่วิ่ง ล็อบบี้ทันสมัย สระว่ายน้ำกั้นกลางสร้าง space ระหว่างตึกกว้าง แปด เมตร ยาว ห้าสิบ เมตร บำบัดน้ำด้วยระบบ Salt Treatment A-Space คอนโดบรรยากาศ ห้า ดาวพร้อมอยู่ บนสุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด เดินทางสะดวกด้วย บี ที เอส อ่อนนุชแค่ หนึ่ง ล้านบาท